สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ รายการ lumloyzap ภาคพิเศษนะครับ พอดีคุณนายทองสุข ชวนมานะครับแก ตอนนี้เราอยู่กันที่กลาง ท้องนานะครับกลางท้องนาตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคมนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มสิบนาทีนะครับแต่ตอนนี้ถ้ากล้องกล้องแพนไปครับ จะเห็นว่ามีรถ กลับมาได้แล้วครับ <laughs> จะเห็นว่า มีรถจอดอยู่เยอะมากนะครับ ก็ เขามาที่ตรงนี้เขาเรียกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือในคืน วันนี้เนื่องจะเยอะเพราะว่าเป็นวันโกนนะครับก็คือ ก็มีความเชื่อว่าจะอาจจะเห็นพญานาคในวันนี้นะครับแล้วก็น้ำใน บ่อเนี่ยนะครับจะช่วยรักษาโรคต่างๆอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ก็คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วกันนะครับ จะลองอยู่ต่อสักนิดนึงนะครับเผื่อจะถ่าย เห็นอะไรในน้ำนะครับ ก็ แล้วแต่ความเชื่อนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตามไป รอดูกันนะครับว่าวันนี้จะเจอ พญานาคหรือเปล่านะครับ ก็ การเดินทางก็ต้องลองถามคนพนัสดูนะครับก็คืออยู่ ประมาณกลางทุ่งนานะครับผมบอกทางไม่ถูกจริงๆเมื่อกี้เข้ามาลึกมากนะครับก็ เดี๋ยวไปติดตามชมดูนะครับ
นะครับห้ามลงล้างหน้าล้างมือล้างเท้าล้าง ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ